ครับ
ครับ
แนะนำตัวเลย
ก็ผมจิ๊กซอว์ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที
ค่ายมวยศิษย์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่
่เดิมเลยแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ครับ ก็มีกัปตันทีมเหนือพยัคฆ์แล้วก็พวกเพื่อนๆน้องๆในค่าย
ก็หมดในค่ายเยอะเนาะตอนนี้ซออายุเท่าไหร่ละ
ก็20 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ54 55
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าเหนือธรณีล่าสุดก็เพิ่งต่อยกันมาเลยวันนั้นเป็นไงถ้ามุมมองเรา
ก็ เบียดเบียดครับ
เบียดกันเราคิดว่าเราชนะไหม
ก็ความคิดผมว่าคิดว่าชนะครับ
แต่วันดีเขาชูทางนู้นเนาะก็เลยต้องยอมมันไป วันนั้นต่อยกับเวทเท่าไหร่
112ครับ
112ก็เหมือนวันนี้เลยวันนี้ก็112เหมือนเดิมเขามวยสไตล์
ก็มวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
วันนี้คิดว่ามาเอาคืนก็ได้ไหม
ได้แน่นอน
ตั้งใจเลย
ครับ
วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันเนาะที่ว่าวันนี้เอาได้แน่นอนวันนี้112เมื่อกี้ชั่งหนักยัง
ชั่งแล้วครับอยู่จุดสองครับ
เป็นไงบ้าง เกินจุด2โอ้ยเดี๋ยวเดินไปเดินมาน่าจะผ่านนะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณ3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ก็ประมาณ100 กว่า
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
เอาวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ